สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากกันค่ะ นอนดีชีวิตดี เขียนโดยซอจินวอนค่ะ แปลโดยชนามาศเพ็งสมบูรณ์ค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาการนอนไม่หลับนอนไม่พอเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ในยุคนี้ไปซะแล้วค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราประมาทกันมากค่ะว่า การนอนเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการกินหรือการออกกำลังกายนะคะ การนอนไม่หลับเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือนอนไม่หลับจริงๆ เพราะว่าอายุที่มากขึ้น หรือมีความวิตกกังวล หรือมีโรคประจำตัวค่ะ ส่วนแบบที่สองเนี่ยก็คือไม่นอนค่ะ อยู่จนโต้รุ่งนะคะ แล้วก็คิดว่านอนน้อยไม่เป็นไร อายุยังไม่มากค่ะ ยังมีเวลานอนอีกเยอะนะคะ และชีวิตช่วงนี้ต้องกอบโกย โดยหารู้ไม่ค่ะว่ามันเป็นแนวคิดที่กำลังจะนำตัวเองไปสู่หายนะของสุขภาพในอีกไม่นานนะคะ การนอนไม่พอเนี่ยมันส่งผลเสียตามช่วงวัยค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยทำงานได้ไม่ดีค่ะ เด็กก็เลยจะไม่สูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีสมาธิในการเรียนรู้ เรียนรู้ช้าหรือเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ ส่วนในผู้ใหญ่ค่ะ การนอนไม่พอเนี่ยส่งผลให้ภูมิคุ้มกันตกไม่มีสมาธิ ตัดสินใจผิดพลาด เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ความสามารถในการจดจำเนี่ยลดลง ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ก็ลดลงด้วย ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็ลดลง มีภาวะเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ โรคอ้วน เบาหวาน หัวใจ แล้วก็ภาวะซึมเศร้าค่ะ ผู้เขียนเล่มนี้นะคะ เขาเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการนอนหลับอย่างถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นกูรูการนอนอันดับหนึ่งของเกาหลีสิ่งที่เขาจะมาบอกกับเราในเล่มนี้นะคะ ที่เป็นประเด็นหลักๆเลยนะคะ ก็คือวิธีแก้อาการนอนไม่หลับ แล้วก็การนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในเล่มเนี่ยเขามีทั้งคำแนะนำ มี case study มีรายละเอียดงานวิจัยที่แสดงให้เห็นข้อเท็จจริง แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิธีทำให้หลับสบาย แล้วก็หลับได้อย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะ ข้อแรกค่ะ อาหารที่ช่วยให้หลับสนิทเช่นอะไรบ้างนะคะ กีวี อัลมอนด์ ซีเรียลกับนม กล้วยนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีน แล้วก็การสูบบุหรี่ก่อนเข้านอนค่ะ ข้อที่สอง ควรสร้างนิสัยที่ช่วยให้หลับสนิท เช่น ต้องรู้รูปแบบการนอนที่เหมาะสมของตัวเอง อุณหภูมิในห้องควรอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ห้องนอนควรให้มืดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และก่อนเข้านอน สาม ชั่วโมงไม่ควรกินอะไรแล้วนะคะ หรือถ้าจะอาบน้ำก็ให้อาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำอุ่นครึ่งตัว ก่อนเข้านอน นอกจากนั้นค่ะ การเลือกชุดนอนและผ้าปูที่นอนก็มีความสำคัญไม่แพ้เรื่องไหนๆนะคะ เพราะว่าชุดนอนแล้วก็ผ้าปูที่นอนเนี่ยที่มันเรียบลื่นนะคะ มีสัมผัสที่สบายเนี่ยก็จะช่วยทำให้หลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สาม กฎสามประการที่จะช่วยยกระดับคุณภาพการนอนนะคะ ก็คือรักษาเวลานอนและเวลาตื่นเนี่ยให้ตรงกันทุกวัน เอนตัวลงบนเตียงเมื่อจะนอนหลับเท่านั้นนะคะ และสาม สร้างสภาวะที่ทำให้หลับได้ทันทีที่ล้มตัวลงนอน ข้อที่สี่ กำจัดการนอนกรนที่เป็นสาเหตุทำให้คุณภาพการนอนเนี่ยลดลงนะคะ ก็อาจจะด้วยวิธีที่หลากหลายนะคะ ในเล่มเขาก็แนะนำไว้เช่น ให้ใส่ถุงเท้าหุ้มน่องนะคะ ร้องเพลง การหาหมอนใบใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ข้อที่เขาแนะนำเอาไว้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยยังมีลึกลงไปกว่านั้นค่ะ ข้อที่ห้า ฝึกการหายใจที่จะช่วยให้หลับสนิท สาม ขั้นตอน ขั้นแรกก็คือหายใจเข้าทางจมูก สี่ วินาที ขั้นที่สอง กลั้นหายใจไว้ เจ็ด วินาที และขั้นที่สาม ก็คือ ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกทางปากเป็นเวลา แปด วินาทีค่ะ และข้อที่หกนะคะ ท่ากายบริหารที่ดีต่อการนอนหลับก็เช่น ท่าประสานมือแล้วงอหลัง ท่าแมว ท่านอนหงายจับเข่าแล้วดึงเข้าหาตัว ท่าคุกเข่าแล้วหมอบ และท่าบิดตัวค่ะ นี่เป็นเพียงคำแนะนำแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ในเล่มเนี่ยเขายังมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการช่วยให้เราหลับได้ดียิ่งขึ้น เร็วขึ้น และระหว่างการหลับก็เป็นช่วงเวลาแห่งประสิทธิภาพนะคะ ที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาดีเหมือนเดิม หรือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปค่ะ ถ้าอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากปัจจัยอื่นที่เราต้องฝึกฝนจนเชี่ยวชาญชำนาญแล้วเนี่ย การนอนก็คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ความสำเร็จในเรื่องหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมาพร้อมกับความล้มเหลวในอีกหลายๆเรื่องก็ได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ เขาค้นพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาซูเปอร์สตาร์นะคะ หรือบุคคลคุณภาพในแวดวงต่างๆเนี่ยล้วนแต่มีพฤติกรรมการนอนที่ดีทั้งนั้น ดังนั้นถ้าเราทำงานหนักเรียนหนัก เราก็ควรจะนอนให้หนักด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ